คลิปนี้คุณผู้ชมถ้าเกิดเดินผ่านเผินๆเนี่ยร้านนี้ก็จะเหมือนร้านข้าวต้มธรรมดาหรือว่าข้าวต้มกุ้ยทั่วไปซึ่งสามารถสั่งกับข้าวกินได้เลยแต่ไม่ใช่ครับคุณผู้ชมร้านนี้เปิดมานานมากแล้วแล้วก็เอกลักษณ์เนี่ยแหมมันเหมาะกับคนที่แบบว่าเบี้ยน้อยหอยน้อยนะคนที่แบบรายได้น้อยคนที่แบบอยากอิ่มท้องในราคาที่มีเงินแบบว่าหลักสิบเนี่ยวันนี้ผมพกมาอร่อยร้อยเดียวเราจะมากินร้านนี้กันเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าทำไมเขาเปิดร้านแบบนี้เพื่ออะไรนะครับได้กำไรไหม ข้าวสามบาทกับสิบบาทเองอร่อยร้อยเดียวครับ
เป็นน้ำจิ้มหมักเนื้อสัตว์ทำกับข้าวได้เจด้วยซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์ทุกสาขาสั่งได้ทาง Shopee และ Lazada หรือ add ไลน์
ก่อนที่เราจะไปตะลุยกินด้วยเงินร้อยเดียวกับร้านเนี่ยมาคุยกับเจ้าของร้านหน่อยดีกว่านะครับพี่เล็กสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้พกตังค์มาร้อยหนึ่งพอกินไหมร้านนี้
<chuckles> โอ้ เหลือค่ะเหลือ
เหลือเลยใช่ไหม
คนเดียวนี่เหลือเลยค่ะกลับเหลือกลับบ้าน
เหลือเลยพี่เล็กร้านนี้กี่ปีแล้วอะ
น่าจะประมาณ สิบแปด ปีได้แล้วค่ะ
สิบแปดปีตั้งแต่ปีพศ
ก็ สี่เจ็ด ค่ะ
สี่เจ็ดเปิดตั้งแต่ปีสี่เจ็ดแล้วที่สำคัญก็คือว่าร้านเนี่ยเขาขายข้าวต้มข้าวสวยสามบาทใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ ราคาเดียวกัน
กับข้าว
กับข้าวมี สิบ บาท ยี่สิบ บาทค่ะ
กับข้าวมีสิบบาทยี่สิบบาทส่วนใหญ่จะเป็นกับข้าวอะไรฮะ
ก็จะมีประเภทผัดผัก พวกยำ พวกปลาแห้ง อะไรพวกนี้ค่ะพวก
อ๋อพวกพวกยำก็จะเพิ่มหน่อย
พวกต้ม อ่า พวกถ้าประเภทยำก็จะ
อ่า
ยี่สิบ บาท
อย่างเช่นสมมติยำไข่เค็ม
อา ยำไข่เค็ม ยี่สิบ บาท ยำปลาสลิด ยำไข่เยี่ยวม้าค่ะ มียำกุ้งแห้ง
อ่า
มีหลายอย่าง
ถ้าเกิดไม่ยำเอาไข่เค็มเฉยๆ
อา สิบ บาทค่ะ
สิบบาท
<chuckles> ใช่
ขายสิบบาท
ใช่ค่ะ
ร้านนี้ไม่ใช่ร้านข้าวแกงนะคุณผู้ชมบอกก่อนกับข้าวส่วนใหญ่จะเหมือนข้าวต้มใช่ไหม
ค่ะ ส่วนใหญ่จะเหมือนข้าวต้มแต่แต่กแต่ก็มีบางอย่างที่มันเป็นพวก
อ่าเหมือนร้านข้าวต้มอ่ะ
หมู พวกอะไรก็ยัง ก็ยังมี
วันหนึ่งทำกี่อย่างพี่
โอ้ น่าจะ สามสิบ กว่าอย่างแล้วค่ะ
สามสิบกว่าอย่าง
ใช่ ประเภทหมู เนื้อสัตว์อะไรพวกนี้จะ ยี่สิบ บาท ถ้าเป็นผัดผักพวกอะไรจะ สิบ บาท
ถามพี่เล่งจริงเลยจุดประสงค์ที่เปิดร้านแบบนี้เพราะอะไร
ค่ะ ตอนแรกก็ไม่ได้คิด ทำมาหลายอย่างเนาะ ขายก๋วยเตี๋ยว ขายอะไรมาหลายอย่าง แต่พอดีลูกค้า ตอนแรกเราทำเล็ก ๆ ทำเล็ก
ทำเล็ก
ๆ ทำ เมื่อก่อนไม่ ไม่ได้เป็นร้านอย่างงี้ ขายข้างหน้าเนี่ยค่ะ
ๆอ๋อ
เป็นโต๊ะแค่เนี้ยโต๊ะแค่เนี้ยค่ะ
แค่นี้เอง
ใช่ มีกับข้าว สามสี่ อย่าง
อ๋อ
ปลาสลิดก็วันละโล อะไรอย่างงี้ค่ะ ใช่ แล้วก็ลอง ลูกค้าที่เขารู้จักกันนั่นแหละ เขาบอกลองทำที่ ที่ไม่ ไม่เหมือนใครอะ
อืม
อืม ราคาถูก ๆ เราบอกข้าวต้มสาม
อ๋อ
บาท กับข้าว สิบ บาท อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราทำ แล้วก็มันก็ดีขึ้นเรื่อย ๆ เรื่อย ๆ ค่ะหมายถึงว่า
อ๋อ
ลูกค้าก็บอกต่อกันไปเรื่อย ๆ
มันกลายเป็นร้านขวัญใจคนจนนะ
อืม มันก็เลย ใช่ ถูกต้องเลยค่ะ ทั้งลุงแท็กซี่
<chuckles>
ตุ๊ก ๆ มาหมดเลย <chuckles>
เออมาหมดเลยคุณผู้ชม
แล้วว่าทั้งรถ
อันนี้พูดตรงๆนะกรรมกรแท็กซี่ตุ๊กตุ๊ก
โอ้
คนใช้แรงงานคนรายได้ต่ำคนร่อนเล่
ตั้งแต่ อา ทุกอย่าง เป็นรถเดี๋ยวนี้
รถเบนซ์ก็มากลางคืนนี่คุณผู้ชมเบนซ์มาจอดทานนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าข้าวสามบาทแต่ว่ากลับแค่สิบบาทเอง
ใช่
ที่นี่ให้ปริมาณก็ดูแบบว่าไม่ไม่ได้น้อยนะ
โอ้โฮ ไม่เลยค่ะ ลูกค้าบอกเอาข้าวเยอะ ก็ราคาเดิม
เหรอ
อา บางทีน้ารอปภ. ในศาล อย่างงี้ มาข้าวเยอะ ๆ ใส่ถ้วยโฟม อย่างหนึ่งราดข้าวก็ ยี่สิบห้า บาท สอง อย่าง สามสิบ บาท ค่ะ
อ๋อแล้วมีให้ซื้อกลับบ้านไหมฮะ
กลับบ้านด้วยค่ะ ถ้ากลับบ้านข้าวถุงละ ห้า บาท แล้วก็พวกแกงถุงละ สามสิบ
พี่เล็กตอนเนี้ยเงินก็เฟ้อของก็ขึ้นน้ำมันก็แพงค่าแรงก็ต่ำคือทุกอย่างมันแย่หมดเลย
ต้องถูกต้อง <chuckles> ใช
แล้วพี่ไม่ไม่มีผลกระทบเหรอ
่ มันก็ปัจจัยหลายอย่างของ ของเราเนาะ คือแบบว่า ถ้าเป็น ถ้าหมายถึงว่าเราไปขายที่อื่นที่มันค่าเช่าแพง
อืม
ๆ
อืมอืม
ก็คงจะไม่ไหว แต่นี่ด้วยบุญของเราอะ
อืม อืม
มัน มันมีที่แบบ
ให้เราใช้
อา ให้เรา
อืมให้เราได้ทำร้านนี้
อา ได้ทำร้านนี้อะค่ะ ใชๆ
อื่ม
ก็ได้ ได้ ได้ช่วยเหลือคนอื่นไปในตัวด้วยค่ะ
โอ้สาธุนะสาธุคุณผู้ชมร้านแบบนี้มันหายากมากแล้ว
ใช่ <chuckles>
ผมถ่ายรายการมานะเจออยู่สองร้านเองข้าวสามกับสิบเนี่ยเจอตรงวงเวียนใหญ่ท่าดินแดงแล้วก็เจอร้านเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
นอกนั้นเนี่ยไม่มีใครทำแล้วเพราะเขาไหมเขาเหมือนจะไม่ได้กำไรแล้วเขารู้สึกว่าเสียเวลาแต่พี่เล็กทำเพราะว่าเห็นใจลูกค้าด้วย
ก็ใช่ค่ะ โอ้โฮ หยุดไม่ได้เลย เพราะว่า <laughs>
<laughs> หยุดหยุดไม่ได้นะ
เป็นห่วงลูกค้าไม่ใช่
หยุดไม่ได้เลย
ไม่ใช่อะไรนะ เป็นห่วงลูกค้า บอกว่า
ไม่จะไม่มีอะไรกิน ใช่ไหม
<laughs>
เป็นห่วงลูกค้าประจำใช่ไหม
เป็นห่วงลูกค้าประจำ ใช่ค่ะ
ที่แบบว่าเขาเขาฝากท้องฝากอะไรไว้ที่นี่
ใช่
ถ้าเราหยุดไปอ่ะ
บางทีเราเหนื่อย ๆ เหนื่อย ๆ โอ๊ย <tsk> หยุดสักหน่อย ไม่ได้อะ เป็น ตื่นเช้ามาไม่ได้ต้องทำ มันก็เป็นรายได้ของเราด้วย แล้วก็เป็นห่วงลูกค้าแหละ <laughs> หยุด
หยุดไม่ได้ เดี๋ยวผมจะไปเลือกกับข้าวแล้วแต่ก่อนจะไปเนี่ยพี่เล็กถามนิดนึงว่าร้านอยู่ตรงไหน
ร้านอยู่ตรงเลียบคลองหลอด
เรียบคลองหลอด
ตรงตรงข้ามศาลฎีกาค่ะค่ะ
อ่าริมคลองหลอดเลยเปิดกี่โมง
ร้านข้าวต้มคุณเล็ก เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงถึง ห้า ทุ่มค่ะ
สิบเอ็ดโมงถึงห้าทุ่มร้านข้าวต้มคุณเล็ก
ค่ะลูกลูกค้า ห้า ทุ่มนี้ยังมาได้นะคะ คือร้านปิดจริง ๆ น่ะเที่ยงคืน
เที่ยงคืนใช่ไหมแต่ว่าตั้งไว้ที่ห้าทุ่ม
ใช่ค่ะ ตั้งไว้ที่ ห้า ทุ่ม คือลูกค้ามา ห้า ทุ่ม ถ้าเราตั้งไว้เที่ยงคืน ลูกค้ามาเที่ยงคืน
เออ
เราก็จะไม่ไหวใช่ไหม <laughs> หยุดวัน
จะไม่ไหวแล้วเออมีหยุดวันไหนไหมครับ
ทุกวันจันทร์ค่ะ
ทุกวันจันทร์ยังไม่ขายนะ
หยุดทุกวันจันทร์
แวะมาได้เลยข้าวต้มคุณเล็กนะขอบคุณนะพี่
อ๋อขอบคุณมากเลยค่ะ
ที่อุตส่าห์ทำร้านดีๆแบบนี้ อย่าเลิกนะ กับข้าวที่ผมสั่งมาเนี่ยถ้าจานเปเป็นยี่สิบจานกลมในสิบบาทคุณดูสิบบาท โอ้โหไม่น้อยนะ คือโอเคเลยสิบบาทนะแล้วเนี่ยชามนี้ยี่สิบบาทยี่สิบบาทยี่สิบบาทตรงนี้ผมว่ากินได้สองคนนะ โอ้เศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ยอมใจเลยนะฮะยังมีร้านแบบนี้ให้เรากินกันอยู่ผมว่าใครที่คิดจะเปิดร้านอ่ะร้านอาหารเนี่ยลองหันมาเปิดร้านแนวนี้ผมว่ากำไรน้อยแต่คุณน่าจะอยู่ได้นะน่าจะอยู่ได้แล้วก็มีคนมาใช้บริการเศรษฐกิจแบบนี้ลองมาเปิดดู ชิมกันเลยดีกว่าคุณผู้ชม วันนี้หนึ่งร้อยพอดีเลยนะยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบข้าวเก้าบาทน้ำแข็งบาทเดียววันนี้รวมน้ำให้ด้วยนะโอ้โหนี่ข้าวต้มร้อนๆเลย
ชิมชิมเข้าไปชิมเข้าไปแต่ของอร่อยอ้วนชิมให้คนทั้งโลกอิจฉาชากินกินเข้าไปกินต้องเหลือแต่ของอร่อยอ้วนกินให้พุงคลมเหมือนโลกพระจะดูอยู่
โอ้โหไม่รู้จะพูดไงคุณผู้ชม ยี่สิบบาทอะ เอาจริงนะ ยี่สิบบาท ให้เยอะกว่าบางร้านที่ผมไปกินจานละเก้าสิบอีกนะบางเก้าสิบบางร้านเนี่ยหอยลายมาจริงมาแต่เปลือกนะ นี่ดูร้านนี้ยี่สิบบาท โหแวะมาเลยใครที่เบี้ยน้อยหอยน้อยนะอยากกินอะไรอิ่มๆกับข้าวหลายๆอย่างแล้วจ่ายตังค์เนี่ยมีแบงค์ร้อยเนี่ยมาร้านเนี่ยเหมือนคนมีฐานะเลยอ่ะ ว่างก็แวะมากินนะครับ ช่วยกดสับให้หน่อยนะครับเพราะว่าช่องผมตอนนี้มีคนติดตามอยู่สามคนมีพ่อแม่แล้วก็ลูกนะครับช่วยกันดูและช่วยกันกดนิดนึงนะครับขอบคุณมากนะครับ
ดูจบแล้วช่วยกดติดตาม กดสับปะดนเฮ้ย สับปะรดเฮ้ย สับปะเลอเฮ้ย สับตะไคร้แห่ถูกแล้วและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ